สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ณขณะนี้นะครับ สำหรับ Clip นี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ผักแว่นแก้วหรือบางที่เรียกว่าบัวแก้ว หรือว่าคนส่วนมากเขาจะเรียกกันง่ายๆนะครับคือผักหนอกใหญ่นั่นเองนะครับ สำหรับต้นแว่นแก้วถือว่าเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกกันไว้เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า เนื่องจากใบของเขานะครับมีลักษณะเหมือนกับเหรียญเงิน แล้วเขาก็เชื่อกันว่า ถ้าบ้านใดปลูกแล้ว ใบสวยใบเป็นมันเงาและมีขอบหยักที่สวยงามเจริญเติบโตงอกงามเหมือนอย่างที่ ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ ก็จะทำให้บ้านและครอบครัวนั้น มีความร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในด้านการเงินการงาน ธุรกิจและการค้าการขายนะครับ เนื่องจากใบมีลักษณะคล้ายใบบัวบก และก็ เป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้ง่ายและก็โตได้เร็วมากๆเลยในพื้นที่ที่มีแสงและความชื้น ต้นจะเหมือนกับต้นใบบัวบกใบก็จะเหมือนทุกอย่างและก็ การเจริญเติบโตต่างกันคือบัวบกเขาก็จะ เจริญเติบโตอยู่ในพื้นที่ที่เป็นโคก แต่ว่า แว่นแก้วนี้จะเจริญเติบโตเฉพาะในพื้นที่ที่ชื้นเท่านั้นนะครับ
เคยมีเล่าขานนานมา
เนื่องจากมีลำต้นและก็มีใบที่เหมือนกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่จะต่างกันนิดนึงคือ ใบของผักแว่นแก้วจะมีหยัก เป็นหยักใหญ่ๆหยักไม่ได้ เล็กๆเหมือนใบบัวบกนะครับ ก็จะสังเกตง่ายนิดนึงแล้วก็ ด้านสีของใบ แว่นแก้วนี้จะมีสีเขียวเข้ม ส่วนบัวบกก็ จะมีสีเขียวจางๆเป็นเขียวอ่อนๆนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตก็ต่างกันเพราะว่า แว่นแก้วนี้สามารถที่จะ เจริญเติบโตแล้วก็ตัวก้านของเขานะครับเขาสามารถที่จะยืดขึ้นไปสมมุติว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่จะต้องมีการแย่งชิง ก้านเขาก็จะยาวขึ้นไปเป็นศอกกันเลยทีเดียว เพื่อที่จะยืดขึ้นไปแข่งกับเพื่อน หาอากาศนั่นเองครับ แต่ใบบัวบกจริงๆแล้วไม่สามารถ ยืดตัวได้ยาวขนาดนั้นนะครับ
ลูกขอพรพ่อ
และก็เป็นพืชเป็นผักที่กินได้ด้วยนะครับ สามารถกินได้เช่นเดียวกัน เอามาจิ้มน้ำพริก หรือว่า นำใบมา ปั่นก็จะช่วยรักษาโรคได้หลายๆโรคกันเลยทีเดียว สำหรับในด้านการรักษาโรคก็คือ ใช้ทั้งต้นนะครับ เอามาปั่นเอาแต่น้ำ คั้นเอาแต่น้ำ ดื่มรักษาอาการบวมนะครับ ตัวบวม แก้อาการท้องเสียช่วยขับปัสสาวะนะครับ สำหรับ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรของ ผักแว่นแก้วนี้นะครับ และก็ ลำต้นนี้ก็ เอามากินได้ยอดก็เอามากินได้นะครับ เอามาจิ้มผัก เอามาเป็น ผักน้ำพริกจิ้มน้ำพริกอะไรต่างๆกินได้นะครับ แต่คนไม่นิยมกินเพราะว่า รสชาติเขาจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่อร่อยนะครับ คือ รสชาติค่อนข้างที่จะ จืดชืดคนเลยไม่นิยมมากินนะครับ สำหรับ ใบและยอดของผักแว่นแก้วนี้นะครับ หลักๆคือที่คนนิยมปลูกก็คือเป็นไม้มงคล ที่ช่วยเสริมโชคลาภบารมีทางด้านการเงินการทองแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ คนไม่นิยมเอามากิน ถึงแม้จะกินได้แต่ก็ไม่มีคนนิยมเอามากินนะครับ แต่เราดูจากก้านของเขานี่นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ในหินนะครับนี่ จะเป็นกระถางที่ เป็นก้อนหินตั้งก้อนที่เขาเจาะมาแล้วก็เอามาเป็นกระถางนะครับ ปลูกไว้ เห็นยอดแล้วแบบ อื้อหือ เขียวอ่อน หักนี่คือเปาะๆเลยนะครับ งามมากๆเลย เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วถ้า นึกอยากเก็บเอามา กินก็จะ เก็บได้เอามากินได้ครับ ไม่ได้มีอันตราย สามารถกินได้เช่นกัน แต่เนื่องจากรสชาติไม่ค่อยอร่อยก็ไม่ค่อยนิยมกินกันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สวัสดีครับ